สวัสดีครับผมฉันผมนนท์นะครับวันนี้เรามาอยู่ในห้องครัวนะครับวันนี้เราจะมาทำคลิปทำอาหาร เอ เอส เอ็ม อาร์ กันนะครับโดยวันนี้ผมเลือกที่จะทำเป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่าครับ มี ไก่แผ่น หรือแฮมไก่นั่นแหละครับมีชีส มอสซาเรลล่าแบบขูดแล้วก็เส้นสปาเกตตี้แล้วก็ไข่แล้วก็ นมนมสดนะครับ ลำดับแรกเราก็จะไปทำการต้มเส้นสปาเกตตี้ก่อนนะฮะ ว่าเส้นนี้ใช้เวลาต้มประมาณหนึ่งเอ่อใช้เวลาประมาณเจ็ดนาทีในการต้มให้เส้นสุกนะครับมาต้มน้ำให้เดือดเพื่อเตรียมต้มเส้น พอน้ำเดือดแล้วครับเราก็ใส่เส้นลงไป นี่คือที่หั่นนะครับ ส่วนหนึ่ง ตอนนี้หั่นหมูสามชั้นกับแฮมไก่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว น้ำเดือดพอดีเลย เดี๋ยวเราจะมาต้มเส้นสปาเกตตี้กันนะฮะ โอ้ นี่มันไม่ใช่สปาเกตตี้นี่หว่าน่าจะเป็นเฟตตูชินี่ จริงๆเราควรใส่เกลือเล็กน้อยนะ อืม อ๋ออยู่นี่ ใส่เกลือเสร็จแล้วเรามาจับเวลาแปดนาทีนะฮะจริงๆแล้วมันจะดีที่สุดอยู่ในช่วงเจ็ดนาทีนะครับแต่เราจะจับแปด นาทีครับมาเริ่ม ต่อไปจะเป็นเกี่ยวกับการตีส่วนที่เป็นตัวซอสเอ่อคาโบนาร่านะครับโดยที่เราจะตีชีสมอสซาเรลล่ากับ เอ่อนมแล้วก็ไข่เข้าด้วยกันนะครับ เมื่อกี้เข้ากันแล้วเราก็จะไปดูที่เส้นสปาเกตตี้ที่เราต้มไว้ต่อ ตอนนี้เหลืออีก สองนาที มันมีเส้นที่ตรงนี้ที่ไม่โดนน้ำครับเดี๋ยวเราจะเขี่ยออกไปดู เส้นมันไม่สุก เดี๋ยวเราลองอีกแป๊บนึง จะต้องขยายเวลานิดหน่อย ตอนนี้ครบแปดนาทีแล้วนะครับเราก็จะเอาเส้นออกจาก กระทะนะครับเพื่อให้มันหยุดสุก แล้วก็หาตัวกระชังตะแกรงก็ได้นะ มากรองเส้น ต่อไปเราก็จะทำการเจียวแฮมไก่กับตัวสามชั้นที่เราได้หั่นไว้เมื่อกี้ครับ โดยที่เราจะใส่ตัวสามชั้นสไลด์ลงไปเจียวกันนะ ส่วนส่วนหนึ่งนะฮะเราก็จะทำใส่ไว้ในนี้เลยแล้วเราก็อีกส่วนหนึ่งเราก็จะเก็บไว้โรยหน้าตัวสปาเกตตี้นะครับ เอาให้มันเกรียมๆกรอบๆนะ เมื่อกี้เราใส่น้ำมันลงไปเพิ่มนะครับเพื่อให้มันกรอบเร็วขึ้น น้ำมันกระเด็น นี่ครับเราเจียวเสร็จแล้วครับเราจะแบ่งส่วนหนึ่งเอามาใส่ไว้ในฝา หลังจากนั้นเราก็จะเอาตัว แฮมแฮมไก่นะฮะลงมาเจอเลย พอเริ่มได้ที่แล้วเราก็จะเอาเอ่อ ตัวที่เราตีไข่กับนมแล้วก็ชีสผสมกันไว้เทลงไปเลย ใส่นมน้อยไปเติม สูตรนี้ไม่ตายตัวนะครับเราอาจจะใส่เพิ่มเข้าไปครับ โอเค ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะได้ที่แล้วนะเราจะยกออกจาก ยกยกกระทะออกจากเตานะ โอเคฮะหลังจากที่เราต้มเส้นเสร็จแล้วแล้วก็ต้มตัวที่เป็นซอสเสร็จแล้วฮะเราจะมาทำการ จัดจานกันนะฮะ ก็มีเพียงเท่านี้แล้วนะครับวันนี้พวกเราทำสปาเกตตี้คาโบนาร่าเสร็จแล้วนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ